สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับ Kookie Warin นะ ใน อี พี ของอยากรีวิวบ้างนะคะ วันนี้เป็นครั้งแรกที่ Kookie Warin ออกมานอกสถานที่แล้วก็รีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ วันนี้เราจะอยู่กันที่ชลบุรีโดยที่มีกุ๊กกี้ด้วยตายละตาหลบ แล้วก็จะมีเพื่อนๆของกุ๊กกี้ด้วยอยู่แถวนี้ เราก็มาเข้าอาหารเย็นกันแล้วนะจ๊ะ เราก็เลือกตัดสินใจเลือกครัวชมพู่นะคะ ใช้ฟอนต์เกาหลีด้วยเก๋ไก่สไลเดอร์ ไปดูวิวกันดีกว่า อาหารเนี่ยเขาก็รีวิวว่าอร่อยอยู่นะปาปาไปดูความสดกัน กันยังค่ะเพื่อน
ยังยังค่ะ
เพิ่งกินมาเมื่อสามชั่วโมงที่แล้วยังไม่หิวเนาะ
แต่ enjoy enjoy ตลอด
โอ เค enjoy ตลอดโอเคซุปหิวยังคะ
enjoy ตลอด
ไม่หิวนะ ไม่หิวแต่โฟกัสนะ
ดูหอยนางรมก่อน
เออส่องใหญ่นะเขาไม่หิวนะ
สั่งไปเพิ่มเอาอะไร
อ่ะ
เอาเอาแบบไหน
เปิดเมนูให้ดูเบาๆ
สั่งไปอยากกินอะไรหอยแครงอะไรลวกหรือเผา
อ่ะดู
มีคนกินแบบ
เฮ้ย อันนี้คือเลิศมากนะ หอยตัวใหญ่มากเลย แล้วก็เครื่องมาพร้อมนะจ๊ะ แต่อย่าทานเยอะนะจ๊ะ ต้องกังวลใจในเรื่องของคอเลสเตอรอลของตัวเองด้วย ขอชิมความสด อ่ะฟ้าตัวที่สองแล้วนะคะ หน้าตาน่ากินมาก หน้าตาดีดีหอย ดีไม่ได้มาอยู่ตรงน้ำจิ้มด้วย แล้วความหดสดของหอย ความหดว่ะ ความสดของหอยด้วย อืม
อืมอืมอย่าเพิ่งสิ
เอาแล้วนะ เอาแล้วนะ
อืม
อืม สด ชอบ หอยดีกระเทียมเอ๊ะอันนี้คือหอมหรือกระเทียม
หอมเจียว หอมเจียว
หอมเจียวดี น้ำจิ้ม โอเค น้ำจิ้มแซ่บใช้ได้ แต่อยากมีความมะนาวเพิ่มกว่านี้อีกนิดนึงแต่น้ำจิ้มแซ่บใช้ได้เมื่อกี้ไม่ได้กินอันนี้นะลืมกิน อร่อย อืมน่ากินนะเนี่ยต้องชิมรสชาติหน่อย อ๋อเขาให้ปลามาด้วยปกติบางทีเขาให้แต่ไข่เนาะ
เออว่ะ
อันนี้มีปลาด้วยแล้วก็เป็นผักรวมนะคะแกงส้มผักรวมไข่ปลาเรียวเซียวนะจ๊ะ บางที่เขาเรียกเรียวกิวบางที่เขาเรียกเรียวเซียว
เรียวเซียวที่นี่เรียวเซียว
มาต่อกันที่แกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวนะชิมชิมน้ำก่อน ไม่ได้เผ็ดมากเนาะ คือจะ มีความแกงส้มแต่ว่าไม่ได้ข้นแบบข้นคลักอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอชิมไข่ อืมไข่ดี ไข่ไม่คาวเลยไข่มันมากอร่อยรู้ว่าเป็นไข่ใหม่ถือว่าอร่อยใช้ได้นะแต่ว่าถ้าใครชอบแบบข้นๆคลักๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์สักเท่าไหร่แต่อันนี้ก็คือ บางๆใสๆแต่รสชาติดีรสจัดอยู่จ้ะ คือจะเป็นหมึกไข่นึ่งมะนาวนะคะมันเลิศอยู่ตรงที่มีไข่จริงอะไรจริงนะไม่เต้านะไม่เป็นแค่หมึกธรรมดานะคะแล้วก็ตอนนี้กำลังเดือดผุดๆมามาชิมน้ำกัน ใครกินหมึกไข่แล้วบ้างว่ามันเหนียวไหมปลาหมึกเหนียวไหม ยังใช่ไหมได้ขอชิมน้ำก่อน อืมแซ่บแต่ว่ารอรอร้อนอีกนิดนึงน่าจะน่าจะรสจัดกว่านี้น่าจะอร่อยกว่านี้ไม่ไม่ใช่ตอนนี้ไม่อร่อยนะแต่ว่ามันยังไม่แบบจี๊ดจ๊าดขึ้นมา ขอชิมปลาหมึกนิดนึง ว่าน้องเหนียวไหม มามา ชิมน้องหน่อย อันนี้ก็คือแอบสั่งหอยแครงนะแต่แอบหอยแครงที่นี่แอบตัวจิ๋วไปนิดนึงนะพี่แต่ก็เข้าใจอยู่แหละมันเป็นช่วงอะเนาะบางทีหอยใหญ่บางทีหอยเล็กแล้วแต่หอย อ่ะมา ไม่เหนียวค่ะปลาหมึกสดปลาหมึกดีไม่เหนียวเลย อร่อยใช้ได้เดี๋ยวรอร้อนอีกนิดนึงแล้วค่อยกิน จ้ะ เพื่อนๆว่าไงบ้างคะอร่อยไหมคะ ชอบอะไรคะซุปชอบอันไหน
ชอบอันนี้
อ่าโอเค
โอเคเริ่มร้อนแล้วนะ
เริ่มร้อนแล้ว พี่กิฟชอบอันไหนคะ อ๋อแกงส้มเออจริงแกงส้มก็คือจะหมดหม้อแล้วจ้าแกงส้มรสชาติดี คุณโบชอบอันไหนคะ
ชอบจอปูค่ะ
จ้อปูอร่อยเนอะ
อุ้ยยังไม่ได้กินจอปูเลย
อ่ะคุณแจงตัก
ยังไม่ได้กินจอปูเลย
อ่ะงั้นจะยังไม่ถามว่าไหนว่าไหนอร่อยที่สุดละกันเพราะว่าต้องให้เธอกินจ้อปูก่อน
แต่ตอนนี้ ชอบหอย
อ่ะคุณแจงชอบหอย
แต่หอยคนตัวใหญ่กว่านี้หน่อย
เออหอยน่าจะใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงนะตัวเล็กจิ๋วนิดนึงส่วนตัวแล้วชอบจอปูกับแกงส้มเพราะว่ามันเข้ากันได้ดีมาก เป็นการทานคลีนมื้อที่สามอีกแล้วนะคะ อันนี้หอยแครงเลือดโซกมากนะคะ ทานคลีนคลีนเอาหม้อแกงส้มมาดูความคลีนคลีนสิ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนทำไมซดซดบางอย่างเงี้ยอือหือ
น้ำหมดเหรอ
จะน้ำน้อย มาถึงตอนแรกน้ำขนาดนี้เลยนะพูดเลยนะ
ดูรอยดิ
ก็คือก็คือบอกเลยว่าอันนี้ถ้าซดน้ำได้อีกก็คือจะซดแต่ว่าเผอิญอิ่มน้ำแล้วนะคะทุกอย่างหมดเกลี้ยงอีกแล้วนะหอย นี่นะหมดเกลี้ยงแล้วข้าวก็เกลี้ยงนะจ๊ะ
จอปู ไปเปิดตี
อาหารคลีนๆมื้อที่สามจัดไปค่ะ
เดี๋ยวค่อยๆยิงไป
อ่านี่ราคานะคะ แล้วก็ร้านนี้ประชาสัมพันธ์ให้เขาก็คือใช้คนละครึ่งได้ใช้เราเที่ยวด้วยกันได้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนตื่นเช้ามาอีกเช้าหนึ่งแล้วนะคะ ต้องขออภัยในความหน้าสดของตัวเองด้วยเพราะว่าเพิ่งตื่นนอนนะจ๊ะ ก็อากาศดีมากตอนเช้านะ แล้วก็นี่อันนี้บรรยากาศโรงแรมนะคะ เช้าๆเงียบๆโถงสวยเอาไว้ถ่ายรูปอันนี้คือบรรยากาศล็อบบี้นะคะ ลืมถ่ายให้ดูเมื่อวานตอนมาเช็คอินนะคะน่ารักเชียร์บรรยากาศเขาดีแต่งตกแต่งดีนะคะ ชอบที่นี่ตรงความสะอาดแล้วก็การตกแต่งนะคะ นี่ น่ารัก แล้วก็ฝั่งนู้นเป็นร้านขายของนะคะ แล้วก็เลยไปอีกนิดนึงก็จะเป็นตัวที่เป็น ร้านกาแฟนะคะ อุ้ยน้องสวยนี่เดี๋ยวพาไปดูพาไปเจอเจ้า คนที่ดูแลที่นี่อุ้ยแต่น้องสวยกินอยู่ก็เราก็จะจะไม่ค่อยยุ่งกับเขาให้เขากินไป น้องสวยหมาจรจัดใครมาก็ต้องเจอน้องสวยนะคะ แล้วก็นี่บรรยากาศทั่วไป ในรีสอร์ทของเราในโรงแรมของเรา อ่าพาไปร้านอาหารดีกว่า ดีนิมดีนิมดีนิมไดนิ่งนะคะ ตอนนี้ไม่ได้เป็นบุฟเฟ่นะ เนื่องจากมาตรการโควิดนะคะ เขาก็จะมีอาหารทั้งเช้ากลางวันเย็นเลย อ่ะปะปะ มาตรการโควิดก็คือเป็นเซตเมนูนะคะ ชอบการตกแต่งที่นี่จังเลยอ่ะมันมันมันน่ารักจังเลยอ่ะ นี่ค่ะ มาแล้วค่ะ อาหารเช้าเมื่อกี้ขอแก้ข่าวนิดนึงนะ เขาไม่เคยมีบุฟเฟ่นะ เขามีแต่เซตเมนูมาตั้งนานแล้วนะจ๊ะ นี่คือเซตเมนูอาหารเช้าน่าทานมาก อันนี้เป็นไก่ยัดไส้นะคะ แล้วก็เขาให้เลือกได้ว่าอยากจะได้ไข่ประเภทไหนไข่คน ไข่ม้วน ไข่ดาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็น้ำก็จะมีแบบน้ำส้ม น้ำฝรั่ง แล้วก็น้ำแอปเปิลนะคะ แล้วเดี๋ยวเปิดให้ดูนี่เราสั่งมาสองแบบ ก็คือคนละเซตนั่นแหละ แต่ว่าอันนี้ของเพื่อนเราเนาะ อันนี้ก็จะเป็น egg Benedict นะคะ น่าทานมาก อาหารเช้าอลังการเวอร์ แก้ข่าวอีกรอบที่นี่ไม่เคยมีบุฟเฟ่ต์นะจ๊ะ เขินจัง อ่ะเดี๋ยวเปิดเมนูให้ดูนะ นี่ค่ะเมนู เขาก็จะมีให้เลือกหลายแบบนะ เลือกได้คนละชุด มีทั้งโจ๊ก มีนู่นมีนี่นะคะ หรือว่าถ้าใครเป็น vegetarian นะ ก็มีเหมือนกัน เอ โอเค ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะแต่บรรยากาศร้านดีจังเลยอ่ะ ขอเปิดให้ดูนิดนึง บรรยากาศดีดี นี่ ดีนิมไดนิ่ง ขออนุญาตไปทานข้าวก่อนนะคะ นี่คือสระว่ายน้ำนะคะ ไม่ได้ใหญ่มากไซส์กำลังพอดีนะ สวยดีอ่ะ มันกว้างมันเป็น outdoor แต่ตอนนี้คือลงไม่ไหวจ้า ลมเย็นจัดจ้า
ไหนขอดูหน่อย
แล้วตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะไปกินอาหารกลางวันนะ
หมึกต้มน้ำดำ
ก่อนที่เราจะกลับกรุงเทพได้ค่ะ ก่อนที่เราจะกลับกรุงเทพนะคะ เราอยู่กันที่ร้านนาติครัวนาตินะคะ
แกงคั่วใช่แกงคั่วหอยหวานชะอม
เพราะว่าเพื่อนสาวของเราเนี่ยบอกว่าร้านเนี้ย
แล้วก็แต่ถ้าชอบแกงคั่วนะแกงคั่วหน่อไม้ปลาอินทรี
หมึกน้ำดำอร่อยมากเดี๋ยวเราให้ดูเปิดเมนูให้ดูแล้วกันนะ
ไป
อ่ามาดูมีอาหารแนะนำก็ประมาณนี้นะ
แล้วก็
แกงคั่วอืมแต่กลิ่นตอนนี้คือได้กลิ่นแบบว่าหน่อไม้อยู่นะ แกงคั่วหน่อไม้อยู่ตอนนี้
มันก็สั่งได้เลย
หมึกตอยร้านนี้เน้นปลาหมึกนะคะ
มี
ร้านเมื่อวานเน้นปลาทูเนาะร้านนี้เน้นปลาหมึก
ใช่มันจะมีหมึกหวานหมึกกระตอยหวานก็อร่อย
อ่าประมาณนี้ หมึกกระตอยหวานแล้วหมึกหมึกที่เมื่อวานมึงบอกว่าหมึกอะไรนะหมึกน้ำดำ
แล้วก็หมึกหมึกต้มน้ำดำหมึกต้มน้ำดำ มีเป็นถ้วยกับหม้อ
นี่นะคะประมาณนี้
เอาเป็นถ้วยเออเป็นถ้วยหรือเป็นหม้อ
เป็นถ้วยเป็นถ้วยไหม
ถ้วยร้อยแปดสิบไม่รู้แค่ไหนอะเนาะ
อืม อ่า
กินหลายๆอย่าง
จะได้กินหลายๆอย่าง มียำมีอะไร
นี่เลยก็อาหารแนะนำ
อ่านี่ประมาณนี้
อร่อยหมด
ไหนเธอตักขึ้นมาสิ
โอเคพอค่ะ
อุ้ยน่ากินอ่ะ รสชาติมันจะต้องเป็นยังไงอ่ะเปรี้ยวๆเหรอ
เปรี้ยวเปรี้ยวจะเปรี้ยวเปรี้ยวจ้ะ
เออเออเออไม่เคยกินเหมือนกันเอามาเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองโอเคมาชิม
แล้วเนี่ยจริงๆเรา
เพื่อนบอกว่ามันจะเปรี้ยวๆหน่อย มันสดได้เลยปะวะ สดได้เลยค่ะ อืม ทรงกึ่งต้มยำ เหมือนต้มยำน้ำใส แต่ว่ามันมีกลิ่นแบบกลิ่นมีความดำๆของปลาหมึกนิดนึงอ่ะเข้าใจละเอ้ย
เหมือนต้มส้มนะเออเหมือนต้มส้ม
อร่อยนะ ต้มยำบวกต้มส้ม แกงใสๆราดน้ำเดี๋ยวรอจานต่อไป
เหมือนแบบ แปลก
เดี๋ยวรอจานต่อไปค่ะ
แปลก
แปลก อืม ชะอมคือเลิศ อันนี้คือแกงคั่วหอยหวานชะอมนะคะ ที่นี่คือแบบว่าแกงคั่วเขาก็เด็ด อันนี้เด็ด อันนี้เด็ด แล้วก็มีทอดมันมาดับเผ็ดนิดนึง และอันนี้คือหมึกกระตอยผัดอะไรอ่ะ หมึกกระตอยหวานนะจ๊ะ ขอตัวไปกินก่อน อันนี้น่าจะจัดจ้านใช้ได้อยู่เลย อ่ามาลองชิมก่อน อุ้ยมะระจะขมไหมเนาะ
เยี่ย มีไก่ไก่ยอดให้ลูกค้า
อืมหืม
สี่เจ็ดเจ็ดศูนย์สองห้าสองศูนย์
ลองชิมก่อน ขอตักมะระนิดนึงนะ อยากจะรู้ กินสดๆแบบไม่พึ่งข้าวด้วยจ้ารอนิดนึงแป๊บนึงนะ แป๊บนึงเฮกสองหนึ่งสองสาม อืม ไม่เผ็ดมาก มะระไม่ขมเลย แล้วก็อันเนี้ยไม่เผ็ด แล้วก็แต่รสจัด ข้นรสจัดแต่ไม่เผ็ดมากแบบพุ่งทะลุอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ควรจะกินกับข้าวนะจ๊ะอยากกินเล่นๆแบบเรา โอเค
หมูกระทะหมูกระทะริมหาด
วันนี้ไม่ค่อยคลีนเท่าไหร่ แต่ว่าอันนี้คือยังทานกันไม่เสร็จนะคะ ให้เห็นร่องรอยว่า
ไม่ได้อร่อยมากไม่ได้อร่อยมากแต่ว่าได้บรรยากาศ
ใกล้จะเสร็จแล้ว แต่ว่าเพื่อนๆก็ยังมีความเมาท์มอยกันอยู่
ได้บรรยากาศได้บรรยากาศ
นะคะนี่เธอก็ไม่วางช้อนเลยนะเธอ
มึงนั่งแล้วก็
ไม่เคยสู้ไหมคะ
อยู่บนทรายอ่ะ
อ่ะสู้สู้อร่อยอร่อย
ตุ๊บดูอีกที
บินมาแล้วนะคะ อันนี้ราคานะให้ดู ราคาไม่น่ากลัวนะว่าไปอ่ะ เออ ที่ต้องสั่งเลยนะ ก็คือหมึกต้มน้ำดำต้องสั่ง แกงคั่วหอยหวานชะอมต้องสั่ง อันนี้คือเลิศ เอาจริงๆว่าทอดมันปลา ปลาแน่นอยู่นะ อร่อยอยู่นะ หมึกผัดหวานก็อร่อย ชอบความหมึกที่นี่ก็คือมีไข่แบบทุกตัวเลยคือเลิศ อ่านี่ราคานะจ๊ะ นี่เบอร์ร้านเผื่อใครสนใจ อ่ะโฟกัสไม่ได้อีกอ่ะโอเค แล้วเราก็มาถึงร้านสุดท้ายของทริปแล้วนะจ๊ะ แต่เราก็มาปิดจบกันที่กรุงเทพกทมฝั่งธนนี่เองนะคะ ก็คือร้านเฝอหม้อไฟ อ่ะมองการมีอะไรบ้างผักมา เนื้อสัตว์มา และที่สำคัญร้านนี้น้ำจิ้มอร่อยเด็ดก็คือเขาจะมีสองแบบนะคะ มาคุณดูช่วยทำกันทำมาหากินหน่อย มีแบบเผ็ดแล้วก็แบบเค็มใช่ไหมแล้วเอามาผสมกัน ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ แบบนี้แล้วก็คนคนคนอันนี้ของส่วนตัวนะ ใช้ของตัวเองได้ตะเกียบของตัวเองได้รสชาติมันก็จะออกเค็มๆเผ็ดๆนิดนึงนะคะ แล้วก็และที่เด็ดที่สุดของร้านนี้คือน้ำซุป มาทีไรขอเป็นลิตรก็เลยว่าล้มจมก็เลยขอโทษนะคะ ดื่มเป็นลิตรใครชอบไม่ใช้คำว่าสดใช้คำว่าดื่มนะจ๊ะ อ่ะโอเค จบทริปนี้ด้วยความ happy ending นะจ๊ะ ถึงกรุงเทพโดยสวัสดิภาพทุกคน ขอบพระคุณที่ร่วมการเดินทางกับเราแล้วครั้งหน้า ถ้ามีโอกาสได้ไปไหนนะจ๊ะ two day one two day one night อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคุกกี้ก็จะแบบมารีวิวกันเพิ่มนะการเจอกันครั้งหน้านะคะ ในคุกกี้กับอยากรีวิวบ้างนะ บ๊ายบายค่ะ บาย
บาย
อ่ะใส่เลยจ้ะใส่เลยจ้ะ
ใส่ใส่อีกปะ
เธอเธอใส่เธอใส่เนื้อสุกเนื้อสัตว์มา
ใช่แต่ว่าให้มันเดือดอีกหน่อยนึง
เดี๋ยวรอเดือดก่อนเนาะ
เธอเหลืออะไรอีก
น่ากินเวอร์